ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนด้วยครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับบูมน้อยขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เข้าไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับ YouTube ช่องบูมน้อย Family เนี่ยนะครับผมตามตูเลยนะครับพี่น้องครับบูมน้อย Family ครับอีกช่องหนึ่งนะครับผม ตอนนี้บูมน้อยก็กำลังเดินทางนะครับ ก่อนที่จะขึ้นกกอกนะครับ ตอนนี้บูมน้อยเดินทางมาที่สนามบินอุบลนะครับ มารับ บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับเบย ใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาในชีวิตบูมแล้วก็มารู้จักกัน นะครับ ที่เป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีบูมน้อยถือว่าบุคคลนั้นเป็นคนสำคัญสำหรับบูมน้อยหมดทุกคนนะครับเฉียบหมดแล้ว <laughs> วันนี้นะครับถือโอกาสนะครับ Happy Birthday อีแม่ข่อยครับผมแม่สาวิตรีครับผม Happy Birthday แม่นุชของเรานะครับหรือว่าแม่น้องชมพู่นะครับขอให้แม่สาวิตรีนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีเด้อแม่สาเด้อนะครับแม่สาวิตรีของเรา วันนี้เราก็จะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่สาวิตรีด้วยอยู่ที่กกอกนะครับ ตอนนี้บูมน้อยเดินทาง ขึ้นอุบลตอนนี้ถึงอำนาจเจริญเลี้ยว นะครับเห็นว่าพี่น้องฮอดอำนาจเจริญแล้วอันนี้โซเฟอร์นะครับฟังเพลงครับผม โอ้โห ฟังเพลงฟังเพลง ได้โทรศัพท์เราฟังเพลงจุ๋ยเลย นะครับ <laughs> เดินทางไปเรื่อยๆนะครับเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถึงอำนาจแล้วเนาะ
ออกจากอำนาจ
ออกจากอำนาจแล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มีของเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีของเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่พัดแพร แล้วก็วันนี้มี ผู้ใดอีกนะ พี่ดาด้านะครับผม นะครับพี่ดาด้าจาก อันออสเตรเลียนะครับผมโอ้ยพี่น้อง ข่อยใส่ไม้กันสั่นเพราะท่านในเรื่องอยู่ <laughs> พอดีใช้ไม้กันสั่นนะครับผม บ่ท่านในเรื่องเนี่ย ใส่บ่เปลี่ยน <laughs> เงืดไหลโอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับบุคคลสำคัญนั้นจะเป็นใคร เราไปเจอกันที่นะครับ สนามบินอุบลราชธานีครับพี่น้องครับผม โอเคครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ น่าจะไม่อ่ะไม่จับ โอเคจ้า
น้องบูม ไม่บูมพี่เขาขึ้นมาแล้ว
เอ้า
อุ๊ย
พี่แบงค์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้า เดี๋ยวนะว่าจะลงไปรับ
ไม่ทันละ
นะครับ <laughs> ได้ไหมพี่แพน
ได้ได้ได้
วันนี้เรามารับ พี่แพนนะครับ
ว่าจะไม่บอกชื่อซะหน่อย
เรามารับพี่แพนนะครับเดี๋ยวจะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยติดตาม EP ต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กินข้าวกันหรือยัง
อย่างพี่แพนเดี๋ยวพาไปกินข้าว
หิวมาก
พาไปร้านข้าวต้มแบบ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่แพนใครก็คือพี่แพนนะครับคือคน
ไม่ต้องรู้ต่อไป
เราไม่ต้องรู้ต่อไป
บอกว่า ไม่ต้องรู้ต่อไป
<laughs>
ไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้ต่อไป
พี่แพนนะครับก็คือพี่แพน พระพุทธชินราชนั่นแหละ พูดอะไรมันก็ไม่มีใครไม่รู้หรอก นะครับมารับพี่แพนนะครับส่วน
แทนแถสุดซอย
แพน <laughs> อะไรนะ
แทนแถสุดซอย
ถามสุดซอยไม่ใช่แถ
แถสุดซอย
อ๋อเขาหาว่าเราแถเนาะ
อืม
นั่นแหละมึงบ้าเปล่าวะคือเหมือนกับมีคลิปลับเมื่อวานโอ้โหเปิดดูคลิปลับมึงบอกว่าคลิปตัดต่อ พี่แพนได้ดูคลิปลับยังคลิปเสียงอะ
ได้ดูแล้ว
งงมากตัดต่อว่าท่าน
จะตัดจะต่อยังไงด่าก็คือด่าปะวะ
ใช่พี่แพนการที่คนเราโอ้โหมันไม่มีใครขยันไปนั่งตัดต่อหรอกพี่จริง
เอ้ยเดี๋ยวมีคนดราม่าจะบอกว่า ผ่านกรมควบคุมโรคแล้วนะจ๊ะไม่
อ๋อ
เดี๋ยวมีคนมาดราม่าว่าอุ้ยทำไมมาจาก กรุงเทพมาจากที่ไหนไม่ได้กักตัวหรืออะไรผ่านกรมควบคุมโรคเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมีเอกสารอยู่แสดงตัวอยู่ในโทรศัพท์เรียบร้อย
ก็คือวันนี้นะครับพี่แพนเดินทางมาจากกทมนะครับ ก็มีหลักฐานนะครับเกี่ยวกับ นี่ก็จากสาธารณสุขเนาะ นะครับ
ใช่เขาให้กรมควบคุมโรคก็คือติดตามตัวพี่ว่าพี่ไปที่ไหนที่ไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ประมาณ
เดี๋ยวเรา
ก็จะมีการ
จะไปหาที่ทานข้าวก่อนนะครับส่วนจะไปอะไรนั้นที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตาม ใน EP ต่อไปนะครับ
อุ้ยอย่างนี้พวกนั้นมันก็รู้ละสิ
ฮะ
อืม
อีพวกนั้นมันก็รู้ละสิ
รู้ช่างมัน ไม่ได้หาข้าวเวลากินนะพี่ ว่าจะพูดอะไรนะ
ว่าจะไปเซอร์ไพรส์สมเอ้ยพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยเมาส์
เปิดไหมเนี่ย
สมรองเท้า
เปิดไหมเนี่ย
อะไร
เขาบอกว่าที่นี่ไอ้นี่อร่อยไม่ใช่หรออะไรนะชื่ออะไรนะอะไรก๋วยจั๊บใช่ปะ
ใช่
ก๋วยจั๊บอุบลหน่วย
เออใช่ไหม
เปิดไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราไม่ไปกินข้างนอกก็ได้
ไม่รู้ว่าเปิด
เดี๋ยวเราไปนั่งทานข้างนอก
พี่กินได้หมดเลยยกเว้นเนื้อวัวอย่างเดียวที่ไม่ทาน
ก็ เดี๋ยวเราไปถึงปลายทางที่เราจะไปนะครับเราก็จะพา พี่แพนไปทำธุระหลายๆเรื่องนะครับ
ทำบุญด้วยวันนี้มาทำบุญด้วย
นะครับมาทำบุญด้วยนะครับ
ใช่เอาพระมาบริจาคนะคะ
เอาพระมาบริจาคด้วยนะครับ
ใช่ เรียกว่าบริจาคได้ป่ะบูมก็บริจาคแหละเนาะ
ได้พี่แพนได้นอนหรือยังครับนี่
อุ้ยเมื่อคืนนอนตีหนึ่งกว่าแหละ
เออบูมก็นอนแค่2 ชั่วโมงนะ
2-3 วันนี้นอนน้อยมากเลยรอจับคนร้ายอ่ะ เหมือนกับเป็น
<laughs> เอาพี่แพนก็รอเหรอ
เหมือนเป็นญาติผบ.ตร.ตอนนี้ <laughs> คือตามติดชีวิตบิ๊กปั๊มมาก
เออ
เมื่อไหร่จะจับเมื่อไหร่จะจับสักทีจะได้จบจบเบื่อ
เบื่อนะพี่แพนเนาะ คือบูมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามีการจับอะไรนะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายจากคนกลายเป็นศัตรูก็อาจจะแบบว่าหันกลับมารักกันเนาะพี่แพนเนาะ
ไม่หรอกแต่ติ่งมันก็ยังเป็นติ่งบูม ถ้ามันฉลาดมันไม่เป็นแค่ติ่งเชื่อพี่
<laughs>
คือติ่งก็ยังคือติ่งถ้าฉลาดคงไม่เป็นแค่ติ่งจริงๆเพราะว่าพี่เห็นดูจากอาการแล้วนะคือเราก็คงเปลี่ยนให้เขาอะ
เออเฉียบ
มาเข้าใจในสิ่งที่ คนอื่นปกติเขาเข้าใจกันไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่า ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องด่าคนนู้นคนนี้อันนี้คือ ติงนิดนึงว่าเป็นอะไรทำไมจะต้องออกมาด่าคนน่ะคืองงมาก
ใช่ครับ
คือ พี่ไม่เคยออกมาด่าใครนะแต่ว่า เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ด่าทำไมอ่ะด่าเพื่ออะไร
เอาตรงๆนะ ใช่อันนี้คือในความคิดบูมนะอันนี้คือบูมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับบูมขอแสดงความเห็นว่า คือพี่แพนถือว่าเป็นคนหนึ่งที่วิจารณ์ ได้ไพเราะที่สุดแล้ว
สุภาพมาก <laughs> ไปดูได้เลย
เรื่องปมพระพุทธชินราชเหมือนกันอันนี้คือบูมไม่ได้เข้าข้างพี่แพนที่มาวันนี้ไม่ได้เข้าข้างใคร นะครับแต่ว่าบูมคิดว่า คือทุกคนนะต่อให้เกี่ยวกับพี่แพนไม่ใช่หลานเจ้าอาวาสคือทุกคนมีสิทธิ์หมดนะที่ออกมาปกป้องในทางพระพุทธศาสนา
คือเขาอะ เข้าใจประเด็นไปเหมือนกับประมาณว่า จะเป็นหลานแท้ๆได้ยังไงเพราะว่าท่านหลวงปู่ท่านอะไม่ได้แต่งงานแต่ในความหมายอะบูมเข้าใจไหมว่าเรานับถือการเหมือนกับว่าเรานับถือกันเป็นลูกหลานเพราะว่าจะให้เรียกว่าอะไรเป็นลูกศิษย์หรอพี่ก็ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดนึกออกใช่ไหมบูม
ครับ
แล้วคือ ท่านก็เอ็นดูเมตตาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ หลวงพ่อของเราพ่อของเราจริงๆก็คือก็อยู่ตรงนั้นจริงๆมันไม่ได้การที่แบบ ไม่ใช่ว่าเราโนเนมไม่มีใครรู้จักเราเลยแล้วเราไปแอบอ้างอันนั้นอะคือเรียกว่าแอบอ้างถูกไหมบูมแต่อันเนี้ยคือ
ครับ
นัยยะมันไม่ได้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
ใช่
แล้วคือเรื่องแบบเนี้ยคือพอยต์มันคือแค่ว่า แค่ถามท้วงติงคุณทำถูกต้องหรือเปล่า
แล้วก็หลังจากนั้นมาพี่แพนก็ไม่ได้ออกสื่อแล้วก็ไม่มีช่องทางไหนที่จะให้พี่แพน ได้อธิบายชี้แจงในจุดนี้เพราะว่าพี่แพนไม่ใช่ยูทูบเบอร์
ใช่พี่ไม่มีช่องก็เนี่ยพี่ก็เพิ่งจะทำช่องเพราะว่าบูมบอกว่าให้พี่เปิดช่องใช่ไหม
เออ ชื่อช่องอะไรพี่แพน
ชื่อช่องก็ชื่อพี่เนี่ยแหละ <laughs> ไม่รู้พี่ต้องให้บูมทำให้พี่ทำไม่เป็นเอาจริง
อ่า เอาตรงๆนะครับแล้วทีนี้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับตอนนี้ก็คือพี่แพนก็กับบูมก็ คือบูมก็อาสารับพี่แพนเป็นเสมือนแขกพิเศษคนหนึ่งเพราะฉะนั้นบูมคิดว่า บูมไม่ได้เข้าข้างพี่แพนนะครับในเมื่อว่าพี่แพนไม่มีสื่อไม่มีอะไรที่จะอธิบายบูมก็ขอใช้ช่องของบูมนี่แหละในการที่จะให้พี่แพนชี้แจงนะครับแต่ว่าคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
คือบูมนึกออกไหมในมุมของพี่พี่มองว่าคนเราถ้ามันจะเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนพี่น้องกันเนี่ย
ครับ
บางทีอ่ะมันก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราอ่ะได้มารู้จักกันถูกไหมแต่ว่าหลังจากเนี้ย
ใช่
คือมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยหรือว่า ความเป็นมิตรภาพกันล้วนๆว่าเฮ้ย
ใช่
เราจะ คบกันเป็นเพื่อนพี่น้องต่อหรือว่าเราไม่ได้มาเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเพราะว่ามีประเด็นเรื่องนี้แล้วแบบว่า
อืม
เลยจะต้องเป็นบูมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยนะคือ
ไม่นะเพราะว่า บูม เอาตรงๆนะบูมกับพี่แพนเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ผมกับพี่แพนคุยกันตลอดนะ
ใช
โท่รศัพท์หากันตลอดมันไม่ใช่ว่าเฉพาะวันนี้วันเดียวนะ
ใช่ ใช
คุยกัน่ แบบ อาทิตย์หนึ่งก็คุยกันตลอดอะ
คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกันมากกว่าคือเหมือนกับเราแค่มีเพื่อนคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ใช่
เออแล้วสมมุติว่าจบเรื่องเนี้ยไม่มีเรื่องเนี้ยถ้าบูมไปกรุงเทพก็โทรหาพี่หรือว่าพี่มาที่นี่พี่ก็โทรหาบูมคือมันเป็นแบบเชิงนั้นมากกว่าไม่ต้องอิงว่า
ครับ
เอ้ยบูมจะมาถ่ายพี่เพราะว่าพี่มีประเด็นนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวนะไม่ใช่
ครับ อืม
อย่าเข้าใจผิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือที่ต้องบอกเลยว่า พี่เนี่ย ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆอ่ะจะไปพูดช่องใครหรือจะไปพูดกับใครก็ไม่ใช่นึกออกไหมเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาพี่ก็ให้สัมภาษณ์แต่ช่องสื่อข่าวช่องหลักอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับ
เออ แล้วพี่อ่ะ ก็คิดว่าในยูทูบเบอร์ตอนเนี้ยเนาะมันมีแบบพี่เข้าไปเห็นแล้วว่าบูมมันสกปรกมากเลยแกทนได้ยังไงวะ
เอาตรงนี้มันเห็นแก่ยอดวิวเอาตรงนะพี่เห็นไหมว่าเวลาผมไปถ่ายพระถอดหรืออะไรเนี่ยก็ หาว่าเราเห็นแก่ยอดวิวอย่างนั้นอย่างนี้พี่แพนเอาตรงเงิน YouTube มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นพี่แพน คือเราทำมาค้าขายเนี่ยมันได้เยอะกว่าเงิน YouTube นะ
ไม่พี่อะเข้าใจคือจะเอาจับเป็นอาชีพได้แต่พี่แค่มีมุมมองว่าทำไมจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ด่าคนล่ะ
อืม เออคอนเทนต์บาปไงคือ
คือทำไมต้องเป็นคอนเทนต์ที่ด่าคนล่ะในเมื่อ
บางช่องก็มา เออ
อะเราอาจจะสุภาพไม่ได้เท่ากันแต่ว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะที่มันคุยกันภาษาเดียวกันแล้วมันเข้าใจปะ และเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าลงพี่มาพูดช่องบูมอย่างเงี้ย แล้วคนก็จะดราม่าหรืออะไรอีกซึ่งบอกเลยว่าพี่อ่ะตัวพี่เองอะนะ
ครับ
พี่ไม่ได้แคร์นะเพราะว่าพี่
ครับ บูมก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งนะพี่แพน
ไม่ได้ไปสนใจ
คือสำหรับตัวพี่แพนที่ไปออกรายการนะทุกวันนี้มันก็ยังคาใจสำหรับผมว่าคือมึงจะอะไรมากมายกับผู้หญิงคนหนึ่งคือเขามาออกมาต่อต้านในเรื่องพระพุทธศาสนาแค่นั้นเองมึงมองแค่นั้นเองอย่าไม่คือมันไม่จำเป็นต้องไปขุดคุยอย่างนู้นอย่างนี้ถูกไหมครับบูมคิดว่าไอ้แล้วอีกอย่างนะคนที่มันมามอง
ไอ้ขุดคุยไม่เท่าไหร่แต่ว่าใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยสิ
มีการใส่ร้ายป้ายสีด้วยเนี่ย
คือ พี่อย่างเงียบๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเอกสารเอามาเป็นปึกเดี๋ยวจะให้บูมดูแต่บางทีพี่ไม่จำเป็นจะต้องมาพี่ไม่ใช่สายที่จะมาแบบกูฟ้องแล้วนะกูจะอย่างนั้นกูจะอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าทำทำเลยค่ะไม่ต้องพูด
อ่า ถ้าคืออันแล้วทีนี้นะบูมอยากจะบอกว่าลูกผู้ชายว่ากันตรงไหนการที่คุณหลายๆคนมามองว่าอย่างนี้คือบอกว่า สำหรับบูมนะเป็นคนที่ตุ้งติ้งแบบนี้นะคือผมก็ยัง โอ้มีความเป็นลูกผู้ชายพออยู่นะที่แบบว่าแยกแยะได้นะว่าในสิ่งที่พี่แพนทำอยู่ในสิ่งที่ผ่านมาเนาะที่แพนไปออกรายการเนี่ยมันคืออะไรอย่างนี้ไหม
มองคนต้องมองที่เจตนานะ
เออ มองที่เจตนา
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอะไรแล้วก็ บอกเลยว่า เดี๋ยวพี่ขอพูดหน่อย ถ้าคลิปน้องบูมอันนี้นะที่มีพี่หรือว่าที่เราคุยกันแล้วเผยแพร่ไปคือแพน
ครับ
ให้น้องบูมถ่าย
ครับ
คือน้องบูมขออนุญาตถ่ายคือแพนให้ถ่าย
ครับ
แต่แพนไม่อนุญาตให้ช่องใครก็ตามที่แพนไม่ได้รู้จักหรืออาจจะรู้จักแพนนำไปเผยแพร่ตัดต่อต่อเติมวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียง จะ
ครับ
ณวันนี้หรือภายภาคหน้า คือแพนไม่อนุญาตนะคะถ้าแพนไปเห็นทางช่องคนอื่นหรือช่องใครก็ตามที่มาละเมิดตรงนี้แพนถือว่าแพนปกป้องสิทธิ์ของช่องน้องบูมด้วยเพราะว่าแพน
ครับ
มาพูดในช่องน้องบูมคือแพนก็ต้อง protect ช่องน้องบูมด้วยว่า
ครับ
ก็คือให้เขามีคอนเทนต์นี้เพราะว่าแพนเต็มใจที่ จะมาพูดคุยแต่คนอื่นที่แพนไม่ได้อนุญาตนะห้ามเด็ดขาดนะคะแพนถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะแพนจะแจ้งทุกข้อกล่าวหาที่แจ้งได้ก็ลองดูเพราะว่าพี่เห็นหลายคนและที่แบบว่าเอาเรื่องพี่อะไปต่อเติมแล้วก็ไปพูดไปแต่งเป็นนิทานมั่งเป็นอะไรมั่ง
ครับ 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 ใส่ไข่นะ เออ
คือคุณรู้ไม่จริงคุณไม่ได้รู้จักฉันเราไม่เคยเจอกันคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณรู้มามันเป็นเรื่องจริงถ้าอยากรู้เดินมาถามเลยติดต่อมาก็ได้แต่อย่าทำนิสัยแบบ ที่ผ่านมามันทุเรศเอาจริงๆคือพี่เป็นผู้หญิงแล้วพี่ก็มีความรู้สึกสมเพชเวทนาแทนที่จะแบบ
ใช่
อุ้ยพี่เห็นเขาด่าพี่เห็นไหมที่พี่ถามบูมที่เราคุยกันอะว่า
อืม
บูม คือ แกทนได้ไงวะคือแบบ คือไม่ใช่ว่าทนได้ไงวะคือแบบเชี่ยมันต่ำมากบูมคือกูไม่สามคือพูดแบบกูไม่สามารถที่จะลงไปต่ำขนาดนั้นได้บูมเข้าใจไหม
ครับใช่
แล้วแบบเห็นไหมที่พี่บอกบูมบอกว่าบูมอย่าไปกัดกับมันเพราะว่า
อืม
บางทีอ่ะมันเห่ามันเห่า
เราก็หลง เราหลงทางมาไงพี่แพนเนาะ
ใช่
เรายิ่งพูดไปมันก็ยิ่งดังไงทุกวันนี้บูมไม่ด่าเลยนะ
เหมือนพี่เห็นไหมพี่ไม่ไปแตะพวกมันเลย พี่เงียบพี่ไม่ไปแตะพวกมันเลยเพราะว่าพี่รู้ว่ามึงเห่าก็คือเห่าไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่หันไปกัดมันตอบ ประเด็น
มันก็จะดังอีก
ใช่ มัน
สร้างประเด็นให้มันสร้างคอนเทนต์ให้มัน
ใช่คือบางครั้งอะ มวยวัดอะมันคนละรุ่นกันเว้ยเราไม่ต้องไปแบบ
ครับ
เราไม่ต้องไปพูดเยอะเห็นไหมพี่เห็นน่ะพวกรุ่นพี่เราหรือคนที่รู้จักอ่ะเขาเบื่อกันหมดแล้วที่จะมานั่งแบบเขาหมดสนุกแล้วนึกออกมะ
อืมใช่
คือบางคนเขาก็แนวนั้นก็ปล่อยให้เขาแนวนั้นไปบางคนก็ที่อยู่ฝ่ายช่องพันธมิตรอย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นสายแบบสายฟาดสายด่าสายอะไรก็คือก็ปล่อยเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้มันละเมิดอะไรเราเราก็ไม่ได้อคติอะไรนึกออกไหม
ครับใช่
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่พวก คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะ
ครับ
มาฟาดฟันกับคนเดิมๆกับเรื่องเดิมๆหรือกับอะไรเดิมๆไปเอาพ่อแม่คนเขามาด่า
อืม
หรือว่าไปนั่งแบบพูดถึงอันนึงอะที่พี่รับไม่ได้มากๆเลยที่พี่อะไปยื่นร้องให้บูมอะคืออันที่มันพูดว่า อันนี้คือ คนพูดต้องรู้ตัวเองนะแต่ว่าแพนจะไม่เอ่ยว่าเป็นใคร
อืม
แต่แพนได้ดูแล้วแพนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้ใหญ่คนหนึ่ง คือพี่เนี่ยอายุน้อยกว่าคนคนนั้นแต่พี่มีความรู้สึกว่ากูยังมีวุฒิภาวะมากกว่าตรงที่ว่า
เออ เออ
กูรู้ว่าสิ่งเนี้ยคือไม่ควรทำ
อืมใช่
กับการที่แบบว่ามาบอกว่าอะไร พี่ขอโทษนะ
ครับ
ที่ว่าอะไรแม่ป่วยลูกป่วยอะไรคือพี่เห็นแล้วพี่แบบว่า
อ่า พูดเลยพี่อ่ะเราไม่ได้เอ่ยชื่อไอ้หัวโล้นอ่ะ ไอ้โล้นซ่าน่ะมันมาเล่นครอบครัวบูมไงตามจริงไม่สมควรที่จะมาพูดหรอกมึงเป็นอะไรคือแบบโอ้โหแล้วสิ่งหน้าที่ของคุณนะมัน
ไม่คือเขาอะพูดได้บูมแต่พี่จะบอกว่าที่ผ่านมามันทำให้คนเห็นนะพี่เชื่อว่าคนเห็นที่ผ่านมามันทำให้คนเห็นว่าใคร
พูดได้ เออ
เป็นคนระดับไหนจริงๆเพราะว่า
ใช่
สิ่งที่เขาพูดออกมา คำพูดมันเป็นนายอะ
ใช่ครับ
คือเขาพูดออกมามันบ่งบอกท่าแท้ของจิตใจเขา เรา พี่เข้าใจบูมมีอารมณ์โกรธมีโทสะเป็นใครใครก็โกรธเป็นใครใครก็ไอ้นี่ แล้วบูมก็ได้โต้ตอบกลับไปบ้างแต่บูมก็ไม่เคยที่จะแบบว่า ด่าไปเหมือนกันคือหมายถึงว่า
ผมไม่เคยด่าแค่ก่อนนะ
มึงด่าแม่กูกูก็ต้องด่าแม่มึงมันไม่ใช่ไง
ไม่ไม่ ผมด่าเฉพาะตัวมันนั่นแหละอืม
นึกออกไหม คือคุณต้องแยกแยะนะเพราะว่าคุณโตแล้วอะ
บูมคิดว่าพี่แพนคนที่ถือกฎหมายอยู่ในมือคุณไม่สมควรที่จะเอาครอบครัวคนอื่นมาล้อเล่นคุณต้องด่าเป็นรายบุคคล
ก็ถึงโดนร้องไง
อืม
ก็เพราะอะไรเพราะว่าร้องไงยิ่งคุณน่ะ รู้กฎหมายมากกว่าคนธรรมดา สติสัมปชัญญะจิตใต้สำนึกมารยาท แล้วก็จรรยาบรรณคุณควรที่จะต้องมีมากกว่าประชาชนคนธรรมดาที่เขาไม่ได้เรียนไม่ได้รู้กฎหมายถูกไหม
ใช่ครับนั่นแหละ
แต่เนี่ยคือไม่อายเหรอที่ให้เราอะมานั่งพูดเพราะว่าเรารู้สึกว่า ถ้ากูได้มึงเป็นพ่อกูก็ไม่ไหว้อ่ะ <laughs> คือขอพูดยาวๆทีเถอะ
เออ ใช่
กูให้มึงเป็นพ่อกูก็ไม่ไหว้คือ เคารพไม่ไหวอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะลงไปด่ายังไง
อืม
จะ คือถ้าให้พี่ลงไปด่าพี่ก็คงแบบ
ไม่เอาด้วยนะ
คือพี่บอกไม่ถูกว่ะคือ
อืม ใช่ดิ
ดีแล้วล่ะที่บูมออกมาคือ
ใช่
ปั้มกับคนเปื้อนสีอะยังไงมันก็เปื้อนบูมเข้าใจไหม
ใช่ครับนั่นแหละโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในเรื่องว่าพี่แพนจะมาเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะมาติดตามใน EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปกินข้าวก่อนนะพี่แพนเนาะ
โอเคหิวมาก
นะครับโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย